สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับnicekungในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 55 ตลอดไปนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ทำการจะมาปั้นเจ้าโกสึระดับ UR ให้ดูนะครับนะ อันนี้ก็เป็นนาทีที่ 3 แล้วครับสำหรับการปั้นเนาะเพราะว่าคลิปก่อนนี้ก็คือมีการปั้นเซิร์ฟเวอร์ 611 แล้วก็ 517 ไปนะครับสำหรับการคลิปการปั้นเนาะก็เดี๋ยวทำการจะมาปั้นให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 55 ตลอดไปนะครับ หลังจากที่เราทำการสุ่มมานะ โอเคนะครับ เดี๋ยวสุ่มเสร็จก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้าอาจจะมีแบบมีพาไปแบบไปลุยฮีโร่อภิสาต่อนะครับ เพราะว่า เราติดด่านเจ้ากระบองเหล็กไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่ผ่านจริงๆนะ มีโกสึมาอาจจะผ่านก็ได้นะครับ ต้องรอดูนะว่าจะไหวหรือเปล่า โอเค แต่ก่อนที่จะเข้าไปปั้นเดี๋ยวของการฝากร้านเติมเกมหน่อยแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้กันนะครับ โอเคนะครับ ใครเติมเว็บ 24pay ก็อย่าลืมใส่คูปองส่วนลดในการเติมเกม One Punch Man ด้วยนะครับนะ คูปองก็คือ NKXD นะครับในการเติมเกม One Punch Man นะ เติมถูกตรงไหมต้อง 24pay เท่านั้นนะครับ เติมไม่ถึง1นาทีคูปองก็ทำการเด้งเข้ามาอยู่ในจดหมายตรงด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับนี่นะ จดหมายตรงนี้นั่นเอง โอเค มา วันนี้นะครับ เจ้าโกสเซอร์ระดับ UR ก็เข้ามาอยู่ในทีมเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากการ ถอดเจ้า G4 ระดับ UR ทิ้งไปนะครับ อันนี้นะ โอเค อ่ะ พลังเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 5,364,924สำหรับพลังเริ่มต้นนะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ทำการปลดร่างสองนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีโกสึร่างสองนั่นเองนะครับนะ เราไม่ได้มีหินปลุกไว้ อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวขอการเริ่มจากการปั้นเลเวลก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้น่าจะได้ประมาณเลเวล109นะครับนะ น่าจะได้ประมาณ109แหละ มา เอาเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มเลย มาครับนะ ยาวๆไป เพลินๆไปนะครับสำหรับคลิปการปั้นนะ ดูกันไปเพื่อเป็นความสีสัน ไปครับขึ้นกรอบเขียว ไป แล้วก็มุ่งหน้ายาวๆไปเลย มาครับขึ้นกรอบสีฟ้าเรียบร้อย ไปครับไปกันต่อไปครับกรอบฟ้า1ขีด มาครับแล้วก็ขึ้นกรอบฟ้า2ขีดนะไปกันต่อ ไปครับขึ้นกรอบฟ้า3ขีดนะ ต่อไปน่าจะกรอบสีม่วงหรือเปล่า มาครับขึ้นกรอบม่วงเรียบร้อย อ่ะไปกันต่อ ไปครับกรอบม่วงบวก1แล้วก็กรอบม่วง อ่ะ2ขีดไปครับเอาไป แล้วก็กรอบม่วง3ขีดต่อนะ มาครับกรอบม่วง3ขีด มาครับต่อไปหน้า4ขีดหรือเปล่า มาครับกรอบม่วง4ขีด แล้วก็น่าจะกรอบทองหรือเปล่านี่นะ อ่ะขึ้นกรอบทองเรียบร้อยนะครับ พลังขึ้นมาอีก30,000มาครับโอ้โหเดี๋ยวนะ มันก็ว่าเราจะขาดไอ้ ลูกตานี่นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอซื้อพลังงานหน่อยแล้วกันนะครับไม่เป็นไรนะเรามีเพชรเยอะ อ่ะซื้อไปเลย2ที น่าจะพออยู่หรือเปล่าเพราะว่าขาดไม่เยอะนะ เราก็เพิ่งรู้นะครับว่ามันไม่มีลูกตานี่นะอ่ะ ไม่เป็นไรไปครับอัพต่อเลยตามขึ้นไปอีก20,000เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมหลังๆมามันเริ่มขาดของแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยพอปะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับพออยู่ ไปครับกรอบทอง2ขีด โอเค3ขีดน่าจะไปได้ต่อ มาครับกรอบทอง3ขีดป้าขึ้นมาอีก40,000แล้วก็กรอบทอง4ขีดนะ ไปครับ4ขีด ป้า50,000โอ้ยพลังนี่คือขึ้นกันแบบบึ้มบ้ามซอมบี้นะจังหวะนี้ มาครับกรอบทอง5ขีดบ้าไป60,000โอ้โหขึ้นเยอะนะ60,000เลย มาครับ กรอบทองไม่ใช่กรอบทองนี่เป็นกรอบแดงนะป้าขึ้นไป70,000โอ้โหนี่ขึ้นเยอะนะ70,000เลย ไปกันต่อครับจังหวะนี้ ไปกรอบแดง1ขีดป้าบขึ้นมาอีก40,000อ่ะเราไปกันต่อ มาครับจังหวะนี้กรอบแดง2ขีดป้าเพิ่มอีก40,000นะอ่ะ โอเคนะครับน่าจะได้ประมาณเลเวล110นะเพราะว่าเราไม่มีทรัพยากรในการไปต่อละ เดี๋ยวค่อยๆป้าไปนะสลับเจ้าโกสึร่าง2เอ้ยร่าง2บ้าอะไรร่าง UR นะ มาค่าต่อไปไปกันที่skill นะมา skill นี่คือมีอยู่ประมาณ27,000นะครับดูกันว่า มันจะไปได้สัก limit เท่าไหร่นะ ไปครับ limit 2แล้วก็ limit 3ป้าไป น่าจะได้ประมาณ limit 20กว่าๆหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องลองอัพดูนะ ว่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่ไปครับ limit 4แล้วก็ limit 5อ่ะอีก 3,000 มาครับเราไปกันต่อ อ่ะโอเคนะครับ limit 6ป้าไป แล้วก็ limit 7ป้าไป 7,000อ่ะ ไปกันต่อนะครับจังหวะนี้นะ พลังนี่คือขึ้นมา6ล้านเรียบร้อย ทุกคนคิดว่าพลังอาจจะตันที่อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับนะแต่ว่าผมน่าจะมีเฉลยตอน ตั้งชื่อคลิปแล้วแหละเนาะ อ่ะโอเค ไปครับ limit 10ป้าบแล้วก็ limit 11ป้าบอ่ะ13,000อ่ะไปกันต่อ มาครับยาวๆไปนะคลิปนี้นะยาวๆไป มาครับขึ้น limit 12 20,000แล้วก็ limit 13ป้าบอีก13,000อ่ะ อีก25,000นะครับไปกันต่อนะ ยาวๆไปเลย ไปครับ limit 14ป้าบ15,000 limit 15 23,000โอ้นี่ขึ้นเยอะนะ มาครับเหลือ20,000อ่ะ ไปกันต่อ อ่ะอันนี้ขาดหนังสือนี่นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะเราน่าจะได้ประมาณนี้แหละเพราะว่าหนังสือมันหมดแล้วเนาะ มาครับต่อไปไปกันที่อัพปลดดาวแล้วกันนะครับไป3ดาว3ดาวเหลืองนะ ป้าไป ขึ้นมาอีก90,000โอ้นี่ขึ้นเยอะนะครับ90,000เลยนะ มาครับพลังเด้งกันมา เด้งมาอีก140,000โอ้ มาครับอัพไป1ที2ทีอ่ะรับเศษมา น่าจะ4ดาวไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะ ป้าบ อ่ะมันขาดเศษอีกนิดนึงอ่ะแต่ไม่น่าได้ อ่ะเดี๋ยวขอรับเศษตรงนี้หน่อย3 5เศษอ่ะรับมา5เศษ โอเค แล้วก็ทำการปลดทักษะนะ ปึ๊บไปแล้วก็รับมาอีก5เศษ ป้าบ โอเคนะครับมันขาดโอ้มันเดี๋ยวนะ มันขาดแค่1เศษมันจะอัพ4ดาวได้เนี่ยเพราะว่าเรามีเศษไอปีศาจอยู่12เศษนะเฮ้ย ฟาร์มเศษได้ไหมเนี่ยเราอ่ะ โอเคไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเอาให้มันสุดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอทำการไปฟาร์มเศษมันเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับในไอ้นี่นะ ในฝึกขั้นพิเศษมา ไหนๆมันจะสุดละแล้วก็ให้มันสุดทางไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ4ดาววันแรกนะ ไปซื้อบัตรสู้ไปเลย มา drop ไหม โอ้ไม่ drop นะอ่ะไม่เป็นไร drop เด้อ โอ้ยไม่ drop อีกแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหโดน3ทีเน้นๆเลยการันตีนะ เรียบร้อยอ่ะ โอเค มาครับเข้าเน้นๆเลยวันนี้นะ ไปครับ ป้าบแล้วก็อีกหนึ่งชุดอ่ะใส่ไปเลย12เศษ ปึ๊บ ป้าบขึ้นมาอีก180,000โอ้โหขึ้นเยอะนะครับนี่180,000เลย โอเค มาครับขึ้นอีก140,000ต่อไปไปกันที่ดาวปลุกตื่นนะครับเป็นดาวม่วงนะ มาครับดาวม่วงยัดไปเลย มาครับ1ดาวม่วง พลังไม่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามันบั๊กนะ โอเค อ่ะปลดล็อกกันไป อ่ะอันนี้พลังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวขอการออกแป๊บนึงนะน่าจะบั๊กแหละ โอเค มาครับอัพต่อเลยพลังขึ้นมาทีละ1,900ไปครับผมนะจังหวะนี้ โอเคไปครับ2ดาวม่วงป้าไปขึ้นมาอีก7 70,000เลยนะอันนี้ โอเคต่อไปเราจะต้องไปอัพไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะนะอ่ะเดี๋ยวขออัพหน่อยละกันนะครับนี่นะ ไป1ไอเทมเฉพาะ1ดาวป้าบ พลังขึ้นมาอีก50,000 2ดาว ป้าบขึ้นมาอีก14,000อ่ะ โอเคนะครับต่อไปเป็นตาเฉพาะนะ1ดาวป้าไป60,000 2ดาวป้าบขึ้นมาอีก20,000อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอตีบวกเร็วหน่อยละกันนะครับนี่นะ แล้วเดี๋ยวเราทำการไปเจาะทักษะกันต่อยาวๆเลย ไปครับผมนะ auto ไปเลย อ่ะจะได้สักเท่าไหร่ ระดับไอเทมเฉพาะนะ อ่ะหมดเรียบร้อยต่อไปสีทอง ตันไหมโอเคนะครับตันเรียบร้อยป้าบไป พลังขึ้นมาอีกโอ้240,000นะเยอะมากเลย ต่อไปก็ตาเฉพาะนะครับน่าจะได้นอนสำหรับตาเฉพาะนะเพราะว่าเราไม่มีแล้วอ่ะมันหมดนะ โอเคนะครับได้ประมาณเวล48นะ อัพไปขึ้นไปอีก14,000โอ้ขึ้นน้อยนะ อ่ะ โอเคนะครับทำการปลดดาวม่วงต่อเลยละกันป้าบขึ้นมาอีก16,000แล้วก็อัพไปเลยนะครับนี่นะอัพไปเลย โอเคอัพไปเลยยาวๆมาครับผม อ่ะเศษดาวม่วงก็เดี๋ยวค่อยๆฟาร์มไปนะครับเพราะว่าเราเพิ่งสุ่มมาได้หนึ่งวันเองนะ มาครับทำการปลดทักษะฮีโร่เลยกันไอ้ทักษะปีศาจนะ เรามีถุงอยู่ประมาณ 2,200 นะครับนี่นะไปเลยครับใส่ให้สุด ใส่ให้สุดถอดหมดปลายไปเลยมา ครับเอาไปเลยนะ โอเควันนี้นะพลังน่าจะสุดหน่อยนะครับเพราะว่าเราปลดไอ้สีดาวนะ สีดาวนี่คือมันสามารถปลดทักษะสีม่วงได้พลังนี่คือขึ้นสูงแน่นอนเชื่อผมนะ นี่ มาครับนะวันนี้ยาวๆเลยสำหรับคลิปนี้นะเพลินแน่นอน โอเคใครชอบคลิปการปั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบคลิปการปั้นนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้nicekungด้วยนะครับนี่นะ โอเคไปกันต่อ มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปปลดไอ้ทักษะสีม่วงกันต่อนะ อ่ะได้หรือเปล่าโอเคนะครับปลดนี้เรียบร้อย อ่ะแล้วก็ auto ไปเลยแล้วกัน ไปครับผมนะ auto ไปเลยยาวๆไป คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นคลิปการปั้นเนาะก็เพลินๆไปแล้วกัน โอเคนะครับอันนี้เป็นโจมตีเลเวล2นะ เราอัพให้มันตันเลยแล้วกัน อ่ะเต็มไหม อ่ะยังไม่เต็มนะโอเคครับเต็มเรียบร้อย ส่วนอันนี้เนี่ยคือจะต้องอัพให้ทั้งหมด30/38นะอ่ะไปครับอัพนี่ต่อเลยแล้วกัน ไปผมนะ auto ไปเลยเป็น HP 2ขีดนะ อ่ะถุงทักษะหมดอ่ะไม่เป็นไรนะครับมีเบิกเพิ่มนะ เรามีอยู่อีกประมาณ 2,000 นะครับนี่นะ ไปเลยเราใส่ให้สุดไปเลยจังหวะนี้ อันนี้เป็นโจมตีทักษะ เลเวล1นะ ไปครับอัพไปเลย อัพไป ต่อไปก็เป็นHP นี่นะครับนะ HP ขั้น1นะครับอัพไปเลย โอเคเรียบร้อย มาครับเราทำการไปปลดทักษะสีม่วงกันต่อนะ มา ปลดเรียบร้อยไปครับเปิดไปเลย นี่ครับเรามีทักษะปีศาจอยู่ประมาณ 2,700 นะครับอู้น่าจะพอนะมีเยอะมากเลยอ่ะ มาครับหน้านี้คือผมบอกเลยพลังขึ้นสูงมาก มาครับปลดไปเลย อันนี้ครับเป็นโจมตีเลเวล3นะ โอ้อันนี้ขึ้นทีละ 9,000 เลยนะโอ้ขึ้นเยอะเหมือนกัน อันนี้เป็น HP ขั้น3นะ มาครับอันนี้คือพลังนี่คือ เยอะแน่นอนนะ นี่ทีละ 9,000 เลย โอเค อันนี้เป็นโจมตีดูดเลือดขึ้นทีละ 9,800อ่ะส่วนนี้เป็น damage ulti นะครับอัพเลยอันนี้ขึ้นทีละ 9,800 เหมือนกันนะขึ้นเยอะอยู่เหมือนกัน โอเคมา เราจะใส่ให้สุดเลยนะครับวันนี้นะอัพให้มันสุด ทักษะไม่หมดแล้วก็ไม่หยุดอัพนะครับวันนี้นะ ไป auto เลยแล้วกัน โอ้แต่ว่ามันใช้เปลืองอยู่นะครับนี่นะใช้ทีละ200เลยอ่ะ โอ้ จะพอหรือเปล่านะครับสำหรับไอ้ทักษะนะ มันใช้เปลืองมากเลยอะ มาครับเบิกเพิ่มแล้วก็การอัพต่อเลยแล้วกัน โอเค ไปครับ อ่ะเดี๋ยวอาจจะมีการปลดทักษะให้ดูด้วยนะครับสำหรับไอ้พวกแผ่นนี้นะ อาจจะมีการปลดให้ดูด้วย โห มา ตอนนี้เนี่ยคือกราฟดาวเรานี่คือถือว่าขาดแคลนเยอะเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีนะกราฟดาว เราต้องการเยอะมากเลยอะ ไปครับ อัพไปเลย อัพให้มันหมด ไม่หมดแล้วก็จะไม่หยุดอัพ โอเค ไปครับไปกันต่อ ตอนนี้นี่พลังนี่คืออยู่ที่706แสนเรียบร้อยนะสำหรับตอนนี้นะ เดี๋ยวอัพเต็มนี่คืออาจจะมี10ล้านบวก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการ ใส่ของได้นะครับ แล้วก็มีการใส่แผ่นทักษะนะ พลังนี่คืออาจจะประมาณ10ล้านบวกได้เลย สำหรับการปั้นวันแรกนะ ไปครับ auto ไปเลย อ่ะเต็มไหม ยังไม่เต็ม อ่ะไม่เต็มนะ โอเคนะครับ เบิกเพิ่มมา ไปอีก300ถุง แล้วก็ตีบวกอ่ะตันไหม โอ้ไม่เต็มนะ โอเคครับตันเรียบร้อยต่อไปไปกันที่HP level 4นะ มาครับอันนี้ขึ้นทีละ8,300โอเค ไปครับไปกันต่อ ไปแล้ว auto ให้มันตันไปเลยแล้วกันนะ อันนี้ใช้ทีละ100เศษนะครับถือว่าไม่เยอะมากนะ แต่ว่าอันอื่นนี่คือมันใช้ทีละ200 300มันเยอะมากเลยอ่ะ อาจจะเปลืองหน่อย โอเคอ่ะ เต็มไหมอีกหนึ่งที เต็มหรือเปล่ายังไม่เต็มนะ โอเคนะครับตันเรียบร้อย ต่อไปอันนี้นะครับเป็นบล็อกนะใช้ทีละ200เลยโอ้ใช้เยอะนะนี่นะ อันนี้ก็พลังขึ้นทีละ5,000โอ้เดี๋ยวนะ ตอนนี้ปัญหาคือ เงินในเกมหมดนะโอ้แย่แล้วนะครับเดี๋ยวขอไปแลกหน่อยละกัน มีให้แลกไหมเนี่ยโอ้ สวยแล้วนะครับอ่ะนี่เลย99อันไป ป้าบ แลกมาทั้งหมด1 1 1 1 1,000K นะ อ่ะ ไปครับไปกันต่อโอ้โห ถึงกับสถานการณ์นี่คือตังค์หมดเลยนะตังค์ในเกมอ่ะ โอเคนะครับเอากันต่อเลย จะพอหรือเปล่าได้ตังค์นะโอ้โห ถึงขั้นวิกฤตนี่คือตังค์หมดเลยนะตายแล้วนะ โอเคนะครับอัพต่อเลย อัพให้มันตันไว้นะ โอเค2ที อ่ะตังค์จะพอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ปัญหานี่คือเงินในเกมไม่พอนะ โอเคต่อไปไปกันที่โจมตีเลเวล3ไปครับ auto ไปเลย อ่ะจะตันหรือเปล่า โอ้โห แลกมา 1,000K เมื่อกี้นี่คือไม่น่าจะพอนะ โอ้โห ไม่พอนี่คือทำไงเนี่ยเราซวยนะตังในเกมไม่พอ โคตรแย่เลยนะครับเพราะว่ามันใช้ไม่พอจริงนะมันใช้เยอะมากเลยอะ อ่ะโอเคนะครับตันเรียบร้อย อ่ะเบิกมาเพิ่ม ต่อไปอัพอันนี้ต่อเลยนะครับเป็น damage key นะอัพไปเลย อันนี้ใช้ทีละ200นะครับสำหรับไอ้ทักษะปีศาจนะ พลังก็ขึ้นทีละ5,000มา โอเคนะครับผม auto ต่อเลย มา เราจะเอาเท่าที่ไหวแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตาในเกมมันไม่พออ่ะ แถมเธอเจาะนี่คือมันจะใช้ตาในเกมอีกมหาศาลนะ โอ้หรือไม่อาจจะต้องทำการรีเจ้า G4 ทิ้งนะ โอ้โห G4 ใจนึงก็ไม่อยากรีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปเล่นฮีโร่ปีศาจนี่คือสู้ไม่ไหวอีกนะ อ่ะ มาครับเบิกเพิ่มมาแล้วก็กดต่อเลย ไปครับเอาให้ตัน อ่ะตันไหม โอเคนะครับตันเรียบร้อยต่อไปไปกันที่ โจมตีดูดเลือดนะไปครับอัพไปเลย โอเคนะครับโอ้วันนี้ขึ้นทีละ10,000นะเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะ มันก็ใช้ตังค์แพงอยู่เหมือนกันนะอันนี้นะโอ้โหใช้ทีละ12,000แย่แล้วนะครับจังหวะนี้นะ ตังค์จะหมดแล้วว่า โอเคนะครับต่อไปไปกันที่ รับและสะท้อน damage นะอ่ะเบิกเพิ่มมาก่อน มาครับแล้วก็ auto ไปเลย โอ้โห เริ่มแย่แล้วนะครับตอนในเกมนี่คือไม่พอนะโอ้งานเข้าแล้วเนี่ยทำไงดีอะ มาครับ auto ต่อเลย ตังเหลือประมาณ400นิดๆนะ400กว่า K เองอะ มันจะหมดแล้วอะ ครับ auto ต่อเลย มา โอเคนะครับจะเรียบร้อยต่อไปไปที่อันบนต่อนะ มาครับเบิกเพิ่ม อันนี้เป็นบล็อกนะครับนะอัพต่อเลยอันนี้ขึ้นทีละ5,000มาผมนะยาวๆไป อ่ะ โอเคนะครับ auto ต่อ ปัญหาคือตอนในเกมไม่พออาจจะต้องมีการรีเจ้า G4 ทิ้งสักหน่อยละกันเนาะเพราะว่าตังมันต้องการใช้อ่ะ มาครับไปกันต่อ อ่ะตันหรือไม่ ตันหรือเปล่ายังไม่ตันนะ มาครับเหลือแค่500ถุงนะน่าจะ ได้ตันไม่หมดนะดูส่งละ มาครับต่อไปไปที่ damage anti นะอัพไปเลย โหนี่ขึ้นทีละ10,000นะแต่ว่าใช้ทีละ300ถุงเลยเยอะมาก ตังเหลือแค่ 88K โอแย่แล้วครับตอนนี้นะ สถานการณ์คือตังคับขันมาก โอ้โห ไปครับไปกันต่อ อ่ะ ตังหมดอีกแล้วโอ้โห มีอะไรไหมเนี่ย โอ้แย่แล้วนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้คือตังในเกมไม่พออ่ะแลกมา แล้วตรงนี้มีอีกไหมเนี่ย อ่ะ มีอยู่300,000นะโอ้โหไม่น่าจะพอนะครับดูอย่างทรงละ ตังนี่คือคับขันมากเลยอ่ะ อ่ะโอเคนะครับไปกันต่อเลย ไปอัพต่อ โอเคนะครับ <laughs> โอ้โห สถานการณ์คือตังค์หมดอ่ะ โอเคหนึ่งทีอ่ะเบิกมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับอีก100ถุงนะ ป้าไปอีก1,100อ่ะจะเต็มหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้ไม่เต็มนะครับอ่ะไม่เป็นไร โอเคต่อไปทักษะนะครับนี่นะโอ้มันใช้ตังค์ทีละ200,000เลยอ่ะ โอ้แย่แล้วนะครับอันเนี้ย โอ้ไงดีเนี่ย ตังค์ก็ไม่พอ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอการปลดอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับนะ1แผ่นไหม แล้วตาในเกมเราก็หมดอีก โอ้โห อ่ะ โอเคเรื่องแผ่นนี้คือเดี๋ยวขอการขโมย G4 มาหน่อยแล้วกันนะครับนี่นะ เดี๋ยวขอขโมยหน่อยแล้วกันนะ G4 เอ๋ย ข้าขอขโมยหน่อยแล้วกันนะ มาครับขโมยมาเลย แล้วก็ทำการใส่เลยแล้วกัน นี่ครับใส่เป็นอับแผ่นแทงทะลุนะครับเวล6นะป้าไปขึ้นมาอีก200,000โอ้ตาในเกมไม่พอนะ อาจจะต้องรีทักษะไหมเนี่ยโอ้แต่ว่าเพชรไม่พอนะมันใช้ตั้ง1,400ตาเฉพาะหรอ ตาเฉพาะรีได้ 1.7M อ่ะ โอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวหอมการรีตาเฉพาะของเจ้า G4 หน่อยแล้วกันนะครับนี่นะอาจจะไม่ค่อยจำเป็นมากมายอ่ะ รีเลยแล้วกัน มาครับเราจะได้มีตังค์ไปอัพต่อนะ ไม่งั้นคือตังค์มันไม่พอ มาครับปลดแผ่นที่2มา แล้วก็ปลดแผ่นที่3ป้าไป โอเคนะครับทำการใส่แผ่นต่อแล้วกัน นี่ครับแทนทะลุเวล6นะป้าไปขึ้นมาอีก200,000แล้วก็แผ่นนี้นะครับเป็นแผ่นต้านคีเลเวล6นะครับใส่ไปป้าบขึ้นมาอีก200,000โอเคนะครับส่วนหน้านี้นี่คือมีอยู่37ใบใช่ไหมอ่ะปลดเลยแล้วกันนะครับ1แผ่นนะ แล้วก็แผ่นที่2ปลดมา มันขาดประมาณ1แผ่นนะครับอันนี้นะโอ้ขาดอยู่ประมาณกี่ใบเนี่ยประมาณ8ใบนะ โอ้8ใบนี่คือมีให้รีไหมเนี่ย G4 เอ๋ย G4 เอ๋ยมีให้รีไหม8ใบ อ่ะ โอเคนะครับมีการวางให้รีอยู่นะ8ใบ วันนี้ไม่ได้แค่6เองอะเอาก่อนละกัน มานะครับจังหวะนี้นะ มีอะไรเอาหมดเลย มาครับรีมา ป้าไป โอเค มาครับแผ่นทักษะหน้าสุดท้าย อ่ะปลดเลยละกันนะครับนี่นะป้าไป แล้วก็ทำการใส่ไอ้ ทักษะนี่แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวขอถอดเลยละกันมา ถอดออกมาให้หมดเลยละกัน โอเคเดี๋ยวค่อยไปใส่ให้หลังแล้วกันนะ G4 เอ๋ย โอเคแผ่นนี้เดี๋ยวขอการใส่เป็นอันไหนดีอ่ะอันนี้แล้วกันนะครับเป็นโอลมาดนะครับเวล6นะใส่ไป ป้าบขึ้นมาอีก200,000ต่อไปแผ่นอันนี้เดี๋ยวขอใส่เป็น อันไหนดีอะ ใส่นี้แล้วกันนะครับเป็นแผ่นห้าวหาญนะครับเวล4นะป้าไปขึ้นมาอีก140,000แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันนี้นะ ใส่เป็น อันนี้แล้วกันนะครับเป็นแผ่นนรกนะป้าไปขึ้นมาอีก240,000อ่ะ โอเคต่อไปกลับมากันที่ทักษะหน้าแรกนะครับนี่นะอัพต่อเลยแล้วกันนะครับยาวๆไปนะ เพราะว่าตังค์เหลือประมาณ800,000นะ โอเคไปกันต่อ มาครับ ตังค์จะพอหรือเปล่านะจังหวะนี้ เพราะว่ามันใช้ตังค์เปลืองนะ โอเคอะเบิกเพิ่มหน่อยละกัน มีอีก1,800มาครับ อัพต่อเลยป้าบ ตอนนี้นี่คือพลังนี่คือเกือบ10 ล้านนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ของนะ เดี๋ยวใส่ของนี่คืออาจจะขึ้นมากกว่านี้อีก โอเค ไปครับ อัพต่อเลย ไป เกือบแตะ10 ล้านนะครับ อีกนิดนึงนะ จะแตะ10 ล้านไหวหรือเปล่านะครับ วันนี้นะ น่าจะไหวอยู่แหละ อ่ะ โอเค มาครับอีก2 ทีเต็มนะ เต็มหรือเปล่า โอเคนะครับ เต็มเรียบร้อย แล้วก็เบิกเพิ่มมา ป้าบ ต่อไปนะครับ เป็นskill ทักษะ1นะ อัพให้มันเต็มเลยแล้วกันนะครับ อันนี้นะ อ่ะ เต็มหรือไม่ ป้าบ อ่ะ ยังไม่เต็ม โอเคนะครับ เต็มเรียบร้อย ต่อไปไปที่นี่ครับ เป็นหักลด damage นะ มาครับ อัพไปเลยขึ้นทีละ5,200โอเคนะครับ ไปกันต่อยาวๆนะ เราจะอัพจนกว่าตังค์มันจะไม่เหลือนะ เอาจนให้ตังค์มันหมดไปเลยแล้วกัน โอเค เอาให้สุดหมดปอนะวันนี้นะ มันต้องสุดนะวันนี้ ไม่สุดเราไม่หยุด โอเค มาครับ อัพต่อเลย อีก2 ทีเต็ม อ่ะ เต็มไหม ยังไม่เต็มนะ อ่ะ โอเคนะครับ เต็มเรียบร้อย มาแล้วเราเบิกเพิ่มมาอีก1,500นะ มาครับ อัพเป็นHP 1 ขีดนะ อัพไปเลย อันนี้ขึ้นทีละ6,700นะครับสำหรับอันนี้นะ โอเค มาครับแล้วอัพต่อไปเลย อ่ะ โอเค เต็มไหม อ่ะ โอเคนะครับ เต็มเรียบร้อย ต่อไปนะครับ เป็นต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้นะ อัพไปเลย อันนี้ขึ้นทีละ5,200เหมือนกัน โอเคนะครับ เอาให้มันเต็มเลยแล้วกันนะ น่าจะพอนะสำหรับทักษะนะ น่าจะพอนะสำหรับหน้าแรกน่าจะเต็มอยู่แหละ ไปครับ เอากันต่อเลย เต็มหรือเปล่า เต็มหรือเปล่า อ่ะ โอเคนะครับ อีก1 ที อ่ะ เต็มไหม โอเคนะครับ เต็มเรียบร้อยแล้วทำการเบิกเพิ่มมาหน่อยแล้วกัน อีก1,300มานะครับ ต่อไปเป็นHP ขั้นต่อนะ อัพให้มันเต็มเลย มาครับ อันนี้ขึ้นทีละเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ ขึ้นทีละ6,700นะ อันนี้ อ่ะ อีก1 ทีเต็มไหม โอเคนะครับ เต็มเรียบร้อย ต่อไปไปกันที่ต่อสู้ตีบอลนะครับเนี้ยอ่ะ อัพไปเลย ขึ้นทีละ1,100สำหรับอันนี้นะ โอเค ขึ้นน้อยนะครับ แถมใช้เยอะนะ ใช้ทีละ150อันเลยอ่ะ ใช้เยอะมากเลยนะ ไปครับ เอาให้มันตันเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับนะ เอาให้มันสุดหมดปอกไปเลย มา เบิกขึ้นมาอีก โอเคนะครับ อัพต่อเลย ไป มันต้องตันนะวันนี้นะ โอเคนะครับเต็มเรียบร้อยต่อไปไปกันที่จิตลบลดลงนะ ไปครับ อันนี้ขึ้นทีละ500เองอ่ะ ขึ้นน้อยมากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าเราชิวๆไป หมายครับ อัพต่อเลย อีก3 ทีเต็ม อ่ะจะเต็มหรือเปล่าอ่ะไม่พอมาครับเบิกเพิ่มมา หน้าเต็มนะครับสลับรอบนี้นะอีกหนึ่งทีอ่ะเต็มไหม ปึ๊บ อ่ะยัง โอเคนะครับเต็มเรียบร้อยแล้วสำหรับไอ้ skill ทักษะฮีโร่ทักษะปีศาจนะ โอเคครับเลยไป890เองอ่ะใช้ไปเยอะมากเลย โอเคสำหรับหน้านี้เนี่ยคือก็ตันเรียบร้อยนะสำหรับเดี๋ยวก็เหลือนิดหน่อยนะครับนี่นะก็เหลือเป็นแหว่งๆนิดหน่อยนะ โอเค ต่อไปไปกันที่ อะไรเดียไปกันที่ไอ้นี่นะครับของนะ มาครับใส่ของ G4 เลยกันนะเป็นของโจมตี มาครับชิ้นแรกใส่ไปขึ้นมาอีก 380,000 ชิ้นที่2นะครับใส่ไป 401,000 ชิ้นที่3นะครับอันนี้นะ ป้าบ 580,000 แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับนี่นะใส่ไปเลยป้าบ ขึ้นมาอีก 500,000 โอ้โหขึ้นเยอะนะครับนี่นะ โอเคส่วนนี้ก็คือเตรียมเรียบร้อยอ่ะ ตอนนี้พลังอยู่ที่ 11,500,000 นะครับสำหรับพลังของเจ้าโกสึนะอ่ะ เดี๋ยวขอปลดอันนี้หน่อยละกัน มาครับหน้าแรก ไปครับปลดเลยละกันมีอยู่ 9,000 นะโอ้มีโคตรเยอะเลยอ่ะ มาครับอัพไปเลย1อัพไปขั้น2ป้าบขึ้นมาอีก 80,000 โอ้โหอันนี้ขึ้นเยอะนะ 80,000 เลย ตัวอะไรอ่ะตาเฉพาะตัวของตัวเองอัพถึง3ดาวโอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้อยู่กับโกเคสึ อ่ะถามมาแล้วกัน โอเคนะครับตาเพาะ4ไอ้3ดาวอัพได้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะแล้วขอเช็คไปหนึ่งนะครับว่ามีหรือเปล่านะสำหรับไอ้ ตาเฉพาะอันนี้นะ มีหรือเปล่าเนี่ย ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ามีอยู่หรือเปล่านะ อันนี้หรือเปล่า มีอยู่39อ่ะ ปืบมามีทั้งหมด50อันอ่ะโอเคนะครับได้1ตาพอดีไป อัพได้3นะสำหรับตาเฉพาะเนาะ
もう一回 C 級からで。
มาครับอะไรกันนะ3ดาว อัดไปป้าบขึ้นมาอีก40,000อ่ะ แล้วก็ปลดล็อกขั้นได้1ขั้นนะไปครับขั้น3ป้าไปขึ้นมาอีก 15,000อ่ะอัพต่อเลย อะไรอ่ะปลุกตื่นตัวละครอัพ1ดาวโอ้โห เดี๋ยวนะ ปลุกตื่นตัวละครอัพ1ดาวมีตัวไหนบ้างไหมเนี่ย อันนี้อยู่กับเกลวิน เมทัลแบทอ่ะขโมยแล้วกันนะครับเมทัลแบทนะ ไปครับขั้น4ป้าไปขึ้นมาอีก50,000มาผมนะไปกันต่อเลย ป้าบ โอ้โหแต่เพราะ4ดาวไม่ไหวแล้วครับอันนี้นะ ต่อไปนะครับเป็นสายพิเศษนะอ่ะใส่ไปเลย จับยัดใส่นะครับนี่นะ ไปครับขั้น1ปลดไปขึ้นมาอีก 7,000 อ่ะไปกันต่อ ตัวละครอัพ1ดาวโอ้โห ไม่น่ามีแล้วครับอันนี้นะ สำหรับ อันนี้อ่ะ มีหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คไปหนึ่งนะ น่าจะไม่มีนะครับดูอย่างส่งละน่าจะไม่มี อันนี้อยู่กับ G4 ด้วย อ่ะโอเคนะครับอันนี้ไม่มีไม่เป็นไร ส่วนนี้ก็น่าจะไม่ได้ปลดนะครับเพราะว่า เศษอันนี้คือเราใช้กับไอ ตอนทำสีดาวไปเรียบร้อยเนาะก็น่าจะได้ประมาณนี้ โอเคอ่ะ เดี๋ยวขอการอัพไอ้นี่ให้มันตันหน่อยแล้วกันนะครับนี่นะเมื่อกี้เพิ่งทำการรีของ G4 มา ไป มีตังค์อยู่400,000แล้วสักเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหอ่ะ เอาสักประมาณ90แล้วกันอ่ะพอหรือเปล่า90อ่ะ โอเคนะครับ90ไปขึ้นมาอีก100,000โอเคนะครับตังค์เหลือ10,000เดียวนะสำหรับตังค์ในเกม โอ้โหโคตรรันทดเลยนะครับอ่ะรับไปอีก50เพชร โอเคอ่ะ วันแรกก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับสำหรับพลังนะได้ประมาณ12ล้านโอ้โหก็ถือว่าสุดเลยนะครับวันนี้นะถือว่ามาสุดอยู่เหมือนกัน โอเคนะครับดาวเดินนี่อัพไม่ได้นะ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปการบ้านก็ประมาณนี้กันนะครับนะได้ประมาณ4ดาวเหลือง2น้ำมันนะครับสำหรับวันแรกนะพาสซีฟจากขั้น1พลังอยู่ที่12ล้าน104,000เอ้ย42,220นะสำหรับพลังวันแรกนะ โอเคอ่ะ สำหรับคลิปการบ้านก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปนี้บ๊ายบาย